มาคอยดูกันครับ หลังจากที่ได้นายกคนที่ 31 มาแล้ว อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ได้เป็นนายกสมใจแล้วครับ นโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยจะดำเนินต่อหรือไม่ เรามาคอยดูกัน ก็ดีใจกับนายกคนที่ 31 ด้วยครับ สู้เคียงข้างประชาชน ประชาชนมีกินมีใช้ค่าน้ำมัน ค่าแก๊ส ค่าไฟ ลดทันทีนะ ค่าแรง 600 บาท ปริญญาตรี เงินเดือน 25,000 คือนโยบายที่เขาหาเสียงไว้ เรามารอดูนะครับว่าสิ่งที่หาเสียงไว้มันจะเป็นจริงหรือเปล่า นโยบายเงินดิจิตอลก็อยู่กับเพื่อไทย ดูว่านายกคนที่ 31 จะสานต่อความฝันของประชาชน ให้ได้รับเงิน 10,000 บาทต่อไปหรือไม่ เรามารอดูกัน ดิจิตอล 10,000 บาท ต้องไม่ใช่แอปสำหรับ call center ประชาชนก็ยังรออยู่ ยังไงซะคุณก็เพื่อไทย ยังไงซะประชาชนก็ต้องมาก่อน ปากท้องประชาชนเหมือนที่หาเสียงไว้ อย่าเอาประชาชนมาเป็นของเล่น อย่าเอาเหยื่อมาล่อประชาชนด้วยการว่าจะให้นู่นนี่นั่น ถ้าการสัญญาว่าจะให้นู่นนี่นั่น ในการหาเสียงมันไม่ผิดกฎกกต.ทำต่อไปครับ นายกคนที่ 31 อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ดีใจด้วยครับ